จากข่าวนะครับเศร้าสลดที่มีการสังหารหมู่นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่ออกมาเพื่อจะหาวิธีการปกป้องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกก็มีอ่าอันนึงนะครับที่ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการอ่ามีเขาเรียกอะไรมีแนวคิดในการที่จะสร้างห้องอ่า ห้องลับหรือห้องป้องกันภัยนะครับสำหรับเด็กๆอันเนี้ยผมก็เห็นด้วยนะก็ดีครับมันเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายฝ่าสร้างห้องนะครับสร้างห้องอาป้องกันอะไรพวกนี้นะครับนั่นก็คืออะไรครับทุกวันนี้ถ้าเราลองสังเกตดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะอันดับแรกเลยเราถามก่อนนะครับเราถามก่อนว่าเหตุการณ์นี้ทำไมบุคคลคนนี้ถึงได้เข้าไปข้างในโรงเรียนได้ทำไมถึงเข้าไปก่อเหตุข้างในโรงเรียนได้ อันเนี้ยเพราะอะไรก่อนนะครับ ถ้าคนนอกสามารถเข้าไปในโรงเรียนได้โอกาสที่จะโดนก่อเหตุได้มันก็มันก็สูงถูกต้องไหม เราถ้าเราจะป้องกันจริงๆอ่ะแนะนำให้ใช้วิธีนี้เลยครับก็คือให้ผู้ปกครองไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับผู้ปกครองหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย ไม่สามารถเข้าไปในบริเวณโรงเรียนได้ จะมาส่งบุตรหลานหรือจะมาส่งรับหลานให้รับอยู่หน้าบริเวณโรงเรียนเท่านั้นนะครับมีขอบเขตห้ามเข้าไปพื้นที่ด้านในไม่ว่าใครก็จะเข้าไปไม่ได้นอกจากบุคลากรของโรงเรียนนะครับมันจะได้สามารถควบคุมคนนอกได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับถ้าเกิดวันนี้ใครก็ได้ผู้ปกครองหรือใครก็ได้ที่สามารถเข้าไปในโรงเรียนได้แบบง่ายๆโอกาสที่จะก่อเหตุหรือโอกาสที่จะทำอะไรมันก็สูงเพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราแก้ง่ายๆก็คือว่าเราแก้ที่ระบบการบริหารจัดการก่อน เพื่อไม่ให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในบริเวณที่เด็กอยู่ได้โอกาสที่จะก่อเหตุมันก็จะน้อยลงทันทีอันนี้ง่ายกว่า และทำได้เลยแล้วดีกว่าด้วย เพราะอะไรครับเพราะถ้าถามวันนี้คุณสร้างห้องนิรภัยคุณสร้างห้องเขาเรียกอะไร อ่าสร้างห้องป้องกันสร้างห้องป้องกันถามว่าแต่มีคนนอกเนี่ยสามารถเข้าไปในโรงเรียนได้อย่างน้อยโรงเรียนแรกก็ต้องโดนถูกต้องไหมคุณจะป้องกันได้โรงเรียนที่สองเพราะโรงเรียนแรกเด็กก็อยู่ในบริเวณเหมือนเดิมถูกต้องไหมคนร้ายเข้าไปถึงปุ๊บไปก่อเหตุพอรู้ว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้โดนก่อเหตุโรงเรียนถัดไปถึงจะถึงจะมีการป้องกันเข้าไปในห้อง ซึ่งแล้วโรงเรียนแรกล่ะจริงไหมฮะแต่ถ้าการป้องกันแบบนี้ก็คือว่าไม่ให้บุคคลภายนอกไม่ว่าเป็นใครเป็นพ่อแม่หรือเป็นใครก็แล้วแต่เข้าไปในบริเวณโรงเรียนได้เลยเท่ากับเป็นการป้องกันทุกโรงเรียนเลยเพราะไม่มีคนภายนอกสามารถเข้าไปได้ไงครับมีแต่บุคลากรภายในทีนี้เมื่อมีแต่บุคลากรภายในเราก็ต้องมาควบคุมบุคลากรภายในว่าคนไหนเสี่ยงคนไหนไม่คนไหนที่มีอ่าเขาเรียกว่ามีโอกาสเสี่ยงเราก็ต้องอ่าออกไปมันก็จะได้น้อยลงหน่อยถูกต้องไหมครับแต่ทุกวันนี้เราต้อง ยอมรับ โรงเรียนทุกโรงเรียนส่วนใหญ่ก็คือ ผู้ปกครอง บุคคลอื่นสามารถเข้าไปได้หมดอะ ใครอยากจะเข้าไปเข้าไปได้หมดไปดูเด็กไปดูอะไรอันนี้ได้หมดมันถึงทำให้ให้อ่าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าอ่าอันนี้มุมมองของผมนะเพราะเราลองตั้งคำถามนี้ว่าอันดับแรกเลยว่าบุคคลคนนี้ เข้าไปก่อเหตุได้ยังไง เข้าไปได้ง่ายๆเลยนะกับที่สถานที่นี้เข้าไปได้ง่ายแล้วก่อเหตุได้แสดงว่าสถานที่นี้ก็คือใครอยากจะเข้าใครอยากจะออกใครอยากจะ อะไรก็ได้หมดสิถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่าอันนี้คือผมอยากให้ทุกคนมองในมุมนี้มองในจุดนี้ถ้าจะเริ่มแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ยผมว่า ใช้วิธีนี้ดีที่สุดก็คือผู้ปกครองไม่ว่าใครก็แล้วแต่สามารถเข้ามาในบริเวณเขตที่ โรงเรียน อ่า อนุญาตเท่านั้นห้ามเข้าไปในโรงเรียน แล้วถึงเวลาปุ๊บก็ปิดทั้งหมดเลยเวลาเด็กจะออกมาก็เอามาส่งตามจุด ที่ไอ้นี่มอบให้มันจะเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้นะครับ คนร้ายหรือใครกันแล้วแต่ที่คิดจะก่อเหตุเข้าไปใกล้ตัวเด็กได้ อันนี้ผมว่ามันเป็นการป้องกันที่ดีฝ่าแต่แน่นอนครับห้องป้องกันก็ดีครับก็ดีครับแต่ว่ามันแก้ที่ปลายเหตุไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับก็อยากจะเสนอหรืออยากจะให้มุมมองนะครับก็แล้วแต่ใครลองลองดูครับว่าวันนี้เรามาช่วยกันนะครับว่าทำยังไงถึงจะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็ใครมีข้อนะครับที่เสนอแนะยังไงใครมีข้อคิดเห็นยังไงเราก็มาเม้นนะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับผม